ถ้าหากย้อนกลับไปในช่วงยุคสมัยที่การ์ตูนญี่ปุ่นกำลังบูมๆกันอยู่เนี่ย ก็ต้องเรียกว่าหลายคนก็คงจะไม่เด็กกันแล้วนะครับในปัจจุบันนี้ แน่นอนว่าสำหรับใครที่เคยชื่นชอบการ์ตูนหุ่นยนต์หรือหุ่นเหล็กแปลงร่างในยุค 80 ความทรงจำในวัยเด็กอันน่าคิดถึงก็คงจะหวนกลับมาไม่ใช่น้อยเลยนะครับแต่สิ่งที่เราจะพูดในวันนี้เนี่ยผมก็ขอย้อนกลับไปให้ลึกมากกว่านั้นซะอีกหน่อยนะครับนั่นก็คือในยุคปี 60 เอาจริงๆผมก็ขอพูดตามตรงนะครับว่าผมเองก็ยังล่องลอยอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อย่าว่าแต่ผมเลยพ่อผมก็เช่นกันคือมันเป็นยุคที่ผมยังไม่เกิดด้วยซ้ำนะแต่ใครหลายคนก็คงจะเคยเห็นหุ่นยนต์สุดเท่ในยุคนั้นในสมัยจอขาวดำที่มีรูปร่างคล้ายกับฟาโรห์แต่เป็นของญี่ปุ่นนะโดยมันมีชื่อว่าไจแอนท์โรโบหรือไจแอนท์ โรโบซึ่งเป็นเรื่องราวของหุ่นยนต์ยักษ์ที่ปราบเหล่าร้ายโดยหุ่นยนต์ไจแอนท์ โรโบเนี่ยนะครับได้รับการออกแบบมาจากสฟิงซ์ของอียิปต์แต่ถูกผลิตขึ้นโดยบริษัทโตเอะเจ้าเก่าเจ้าเดิมออกอากาศเมื่อวันที่ 11 ตุลาคม ปี 1967 ถึง 1 เมษายน ปี 1968 รวมทั้งหมดแล้ว 26 ตอน ก่อนที่จะนำมาฉายในประเทศไทยบ้านเราทางช่อง 4 บางขุนพรหมทุกวันอาทิตย์เวลา 6:45 น.ในปีพ.ศ. 2511 ซึ่งเอาจริงๆแล้วนะครับเนื้อเรื่องของไจแอนท์ โรโบเนี่ยมันก็เป็นต้นแบบของอุลตร้าแมนหรือเซนไตในยุคหลังๆนี่แหละครับเรื่องราวก็จะเล่าด้วยที่ว่าองค์กรบิ๊กไฟบิ๊กไฟอีกแล้วเหรอเนี่ยเทสึจินก็บิ๊กไฟเหมือนกันนะองค์กรลึกลับจากต่างดาวนำโดยจักรพรรดิเทโอมีแผนที่จะยึดครองโลกทั้งหมดพวกมันจึงได้จับตัวด็อกเตอร์กาชัวมนุษย์ผู้มีมันสมองปราดเปรื่องเพื่อข่มขู่ให้ด็อกเตอร์สร้างอาวุธหุ่นยนต์ที่ทรงพลังขึ้นมานั่นก็คือ GR1 หรือ Giant Robo นั่นเองเมื่อด็อกเตอร์รู้แผนการทั้งหมดเข้าเขาจึงคิดที่จะทำลายไจแอนท์ โรโบทิ้งซะแต่ในระหว่างหลบหนีนะครับเขาได้พบเจอกับไดซากุหนุ่มน้อยผู้ใจดีซึ่งจริงๆแล้วเขาได้พลัดหลงกับครอบครัวที่ฮาวายจากเหตุการณ์ไคจูบุกมาที่เกาะพร้อมกับมินามิจูโร่หนึ่งในหน่วยลับยูนิคอร์นที่คอยปกป้องโลกจากสิ่งมีชีวิตต่างดาวทำให้ทั้งสองคนได้พลัดหลงมาอยู่บนเกาะขององค์กรบิ๊กไฟแทนด็อกเตอร์เห็นว่าไม่มีทางเลือกและมองว่าไดสกุเป็นคนดีจึงได้ตัดสินใจมอบนาฬิกาข้อมือยกไจแอนท์โรโบให้กับไดสกุดูแลซะเลยเอาไปเลยนี่ไม่ได้ยืมเพื่อนมานะแน่นอนว่าในตัวระบบของไจแอนท์โรโบนั้นมีสมองอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งจะจดจำเสียงแรกที่สั่งการเท่านั้นมันจึงมีปฏิกิริยาต่อไดสกุทันทีถึงแม้ว่าด็อกเตอร์จะไม่ได้ออกแบบให้มันพูดได้แต่มันก็ส่งเสียงตอบกลับมาได้เหมือนกันนั่นก็คือดาด้านั่นเองครับ ทุกๆ ครั้งที่เกิดเรื่องจากแก๊งองค์กรบิ๊กไฟหน่วยต่อต้านลับยูนิคอร์นและไดสกุก็จะมาคอยปกป้องและแก้ปัญหาอยู่เรื่อยไปจากการสั่งการด้วยนาฬิกาข้อมือที่ไดสกุใส่ไว้นั่นเองครับโดยจากที่ฟังมาทั้งหมดนี้นะครับหลายคนก็คงจะเห็นแล้วใช่ไหมว่าไจแอนท์โรโบเนี่ยมันโคตรจะเป็นต้นแบบอุลตร้าแมนมากขนาดไหน แต่สิ่งที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นไม่แพ้เรื่องใดเลยก็คือท่าต่อสู้และเพลงประกอบที่ติดหูเด็กในสมัยนั้น นอกจากนั้นแล้วยังมีของเล่นให้สะสมอีกมากมาย โดยทุกวันนี้นะครับก็เป็นสินค้าที่มีมูลค่าขายอยู่ตามเมกะสะพานเหล็ก ซึ่งก็สวยงามไม่แพ้หุ่นยนต์คลาสสิกรุ่นไหนๆเลยทีเดียวครับ ซึ่งโดยสำหรับเรื่องนี้ในตอนแรกอาจารย์โยโกฮาม่ามิสึเทรุผู้เขียนเรื่องเดียวกันกับเทสึจินก็ได้ตั้งชื่อเรื่องไจแอนท์โรโบนี้ขึ้นมา แต่ก่อนหน้านั้นครับ เขาจงใจที่จะใช้ชื่อว่าเคียวไดโรโบแทน ซึ่งเคียวไดนั้นแปลว่าใหญ่โต หรือจะเรียกว่ายักษ์ก็ได้ แต่พอคิดไปคิดมาเนี่ยคำว่าไจแอนท์มันจะดูสวยงามกว่า และน่าจะขายงานในต่างประเทศได้มากกว่า แกจึงเอาชื่อนี้เอาซะเลยนั่นเองครับ เอาละครับ และนอกจากนี้นะครับ ผมก็ได้มีเกร็ดน่ารู้จากไจแอนท์โรโบมาฝากให้คุณผู้ชมสักเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับ 1. ไจแอนท์โรโบมีความสูงอยู่ที่ประมาณ 30 เมตร ซึ่งก็น่าจะพอๆกับอุลตร้าแมน โดยในยุคนั้นก็ยังใช้การสวมชุดยางอยู่นั่นเองครับ 2. ถึงแม้ว่าเบื้องหลังไจแอนท์โรโบจะเป็นแบบคนใส่ชุดยาง แต่ในเรื่องมันกลับหนักได้มากถึง 500 ตันเลยทีเดียว 3. นอกจากนี้นะครับ การขับเคลื่อนของหุ่นยนต์ไจแอนท์โรโบนั้นยังใช้พลังงานนิวเคลียร์เป็นตัวขับเคลื่อนอีกด้วยครับ 4. ไจแอนท์โรโบสามารถบินได้เร็วประมาณ 17 แมตช์และยังสามารถบินไปบนอวกาศ หรือดำน้ำลึกก็ได้อีกด้วยนะ 5. ไจแอนท์โรโบยังสามารถทนทานต่อความร้อนได้มากถึง 3,000 องศา เรียกได้ว่าโดนลาวาภูเขาไฟเข้าไป ก็ยังรอดออกมาได้เลยนะครับ เอาล่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของ Giant Robo นะครับ หรือหุ่นยนต์ยักษ์ในตำนานนั่นเอง ซึ่งถ้าหากมีอะไรผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับ ยังไงแล้ว ถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ ก็ขอฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับ และคลิปหน้านะครับ เราจะเอาเรื่องอะไรมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีก โปรดติดตามชมกันได้ใน TalelinkStory เรื่องเหล่านี้มีอยู่ว่า คลิปนี้เราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ